สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มีความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปจากการโพสต์ของทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดมีโพสต์ไว้ดังนี้ภาพบรรยากาศไรอันซันฟอร์มลีโอแก้มหมิวปะแป้งร่วมชมนิทานหิ่งห้อย The Musical ละครร้องเพลงเฉลียงต้องบอกเลยว่าสนุกครบรสเรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรเข้าชมซื้อบัตรผ่านระบบอีเวนต์ป๊อปเท่านั้น แฮชแท็กนิทานหิ่งห้อย The Musical ละครร้องเพลงเฉลียงถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่น้องลีโอได้ไปชมในครั้งนี้นะครับเก็บไว้เป็นประสบการณ์อนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่น้องอาจจะได้เป็นหนึ่งนักแสดงบนเวทีนี้ก็เป็นได้นะครับและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปยุ้งข้าวเรคคอร์ดและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ